กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนมาพ้อกับบ่าวเบิ้มกับเมนูอาแซ่บๆเด้อพี่น้องมื้อนี้มีตำบักหุ่งปลาเผาอ่ากับแคบหมูมีผักน้ำมาสู่พี่สู่น้องกินปลาเผาตัวใหญ่เลยพี่น้องปลานิลตำบักหุ่งใหม่ๆใส่ปูดองใส่บักกอกมาพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน เอฟ ซี อ่าต่างประเทศกันมาเด้อทางยุโรปกะมาแซ่บๆกับบ่าวเบิ้มทางกรุงเทพกรุงไทยกันมาทางหมู่เสือทั้งสี่หมู่ล่ะแล้วก็ทางผลสาดเด้อพี่น้องกับข้าวเหนียวฮ้อนๆตากแดดใหม่ๆฟังเสียงนกแจ้วๆอยู่พี่น้องมาแซ่บๆนำกันรถมองนั่งกะไหลดีดี <laughs> เดี๋ยวก็ตีลังกาแล้วข้างหลังบ่าวเบิ้มอืมคำแรกก็หลุดรถหอมมะกอกพี่น้องเนื้อปลาพี่น้องอืมไงเลยอืมหอมหวานอืมอย่าล้มอย่าล้มโอ้ลมพี่น้องลมมือหนึ่งบะหมี่ล้มเนี่ยเนี่ยบรรยากาศพี่น้องให้พี่น้องเบิ้งมันคือหนองน้ำไงพี่น้องอืมหอมคุ้งอุ้ยข้ามใหญ่ด้วยพี่น้องแดดแห้ง อืม อืม ห้องอีกเดียวพี่น้อง สูงโพด อืมปลาไหม อืม อืมปลา ส่วนพี่น้อง อืม อืม บักหุ่งกรอบครับ ฟังเสียงหยำเลยพี่น้อง เจ้ามาเข็นเฟี้ยง เจ้ามาปั้นเอาเฟี้ยง ไปเอิญกินข้าวอยู่พี่น้องบ่เดี๋ยวมา เสียงรถกระดัง บรรยากาศได้ดีพี่น้อง แดดเด้ แดดร้อนแต่ว่า อยู่ห่ม มื้อนี้บ่มีลมพี่น้อง แต่ว่าอยู่ห่มนี่ บรรยากาศดีดี อยู่หนองน้ำเนาะ ทางหนองน้ำ อากาศดีครับ ปลา ปลาแซ่บ อืม ปลาตัวใหญ่ๆ อืม ปู ปูนี่น้อง น้องเพิ่นดองเองเอามาให้ ก็จะบ่กล้ากินหรอกพี่น้อง ปูตลาดบ่กล้ากินหรอก อืม บ้าเบิ่มตรงระว่างกลางพี่น้อง กินปลาเนี่ย ปลาตัวนี้กินเจเลยพี่น้องเนี่ยแล้วเบิ่งเนี่ย ผักเต็มท้องเลย ปลากินเจ เขาก็กินปลาอีกเทียนึงเป็นกินเจดับเบิลเจ <laughs> สร้างว่า สดอร่อย ใส่บักกอกสองหน่วยเหมือนพี่น้อง หอมครับ สมน้ำบัดเนี่ย อืม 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 อืมเน้นๆเลยพี่น้อง หวานครับ อืม อืม เออ เผ็ดได้บาดนี่พี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อืม มดแดง มดแดงเต็มขางเต็มแอวเลย หน่วยลาดตระเวนภาคพื้นดิน อืม อืม สุดยอดพี่น้อง สุดยอดสุดยอด คือของมันแซ่บครับ อืม อืม หมดเต็มเลยพี่น้อง ตา ม้างหัวพี่น้อง อืม เนื้อ โอ้ โอ้โอ้โอ้ อืม หมด นะ แซ่บคักพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวเบิ้มกะฝากพี่ฝากน้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเบิ้มในคลิปต่อๆไปเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวเบิ้มก็ขอให้พี่น้องสุขุสุขคน สุหม่องสุบ่อนมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอแต่ความสุขความเจริญเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวเบิ้มขอลา คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ จวดพี่น้อง